ที่ท่าอากาศยานทหารกองบิน 41 จังหวัดเชียงใหม่ พลตรีสรายุทธรังสี ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 33 มอบโล่แสดงความขอบคุณแก่พันเอกอังเยาชุน ผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารสาธารณรัฐสิงคโปร์ เนื่องในโอกาสที่ได้ส่งกำลังพลพร้อมยุทโธปกรณ์และอากาศยาน มาช่วยในภารกิจดับไฟป่าในพื้นที่ 9 จังหวัดภาคเหนือ ที่ได้รับผลกระทบจากปัญหามลพิษหมอกควันไฟป่าอย่างรุนแรงโดยได้นำเฮลิคอปเตอร์แบบลำเลียง 47D หรือเครื่องชีนุก พร้อมติดตั้งอุปกรณ์ทิ้งน้ำสำหรับดับไฟป่าเข้าปฏิบัติงานร่วมกับหน่วยบิน ของศูนย์การบินทหารบก และชุดประสานงานแก้ไขปัญหาไฟป่า 9 จังหวัดภาคเหนือ ตั้งแต่วันที่ 18 มีนาคมเป็นต้นมา และสามารถลดระดับความรุนแรงของปัญหาหมอกควันไฟป่าได้ตามลำดับ จนขณะนี้สถานการณ์กลับสู่ภาวะปกติแล้ว จึงถือเป็นการเสร็จสิ้นภารกิจทางกองทัพสิงคโปร์จึงได้นำเครื่องชีนุกทั้งสองลำพร้อมกำลังพล เดินทางต่อไปยังค่ายโคกกระเทียมจังหวัดลพบุรี เพื่อทำการฝึกต่อตามกำหนดการของภารกิจเดิมค่ะ